สบายดีทุกคนสบายดีจากประเทศฝรั่งเศส เป็นไงพวกเจ้าสบายดีบ่วานตอนนี้ก็เป็นตอนนั้นอ่ากำลังสี่สิบเอ็ดโมงสวยพวกเจ้าอยู่ฝรั่งเนาะไปขี่รถถีบมาพวกเจ้าแล้วก็สิมากินข้าวโซยเบิ่ง <laughs> หิวไปใส่กระหอบข้าวหอบน้ำคือเก่าพวกเจ้าเดี๋ยวขอปรับกล้องกันเด้อมันบ่ค่อยอัน มันบ่ค่อยแจ้งปานใดพวกเจ้าเออก็ตามยถากรรม <laughs> มื้อนี้เอาของกินมาอั่นแจ่วอั่นแจ่วปลานะพวกเจ้า น้ำพริกปลาบ่คำภาษาไทยเนาะแล้วก็ข้าวเจ้า หน่วยไข่แล้วก็ซี้นแห้งพวกเจ้าโซซีสที่ข้อยกินนะแล้วก็มีอั่นผักหน่อยหนึงอยู่นี่ <laughs> มื้อนี้วันพฤหัสพวกเจ้าบ่ค่อยมีคนพลุกพล่านหลาย ขึ้นมากินข้าวอยู่นี่ แต่ว่ารู้สึกว่าฝนจะตกพวกเจ้าก็ซี้นที่ข้อยซื้อแห้งเมื่อวานพวกเจ้าแต่ข้อยไปเฮ็ดสุกนะอืมข้อยไปลมควันสุก แล้วก็มีหน่วยไข่ <laughs> อาหารข้อยข้าวเช้ากับข้าวสวยรวบกันเลยพวกเจ้า แล้วก็มีผักกะหล่ำผักสลัด มันเข้ากันพวกเจ้าอ่าแจ่วคือจะกินแจ่วปลาน่ะก็เฮ็ดเอาอยู่บ้าน <laughs> แจ่วปลาใส่หอมหอมใหญ่นะใส่เผ็ดนะเมนูโปรดข้อยมันแจ่วปลาพวกเจ้า <laughs> ตอนอยู่ลาวก็ซื้อ อันไปเวียกนะพวกเจ้าเออแวะซื้อกับแม่ค้าก่อน <laughs> กินกับข้าวเหนียวก็ซี้นแห้งเนาะเข้ากันปานหยังแต่มื้อนี้เอาไข่มากินนำ <laughs> ข้อยกินอั่นให้เป็นคือข้อยบ่มักกินไข่ต้มทุกมื้อนะพวกเจ้า บางมื้อก็กินสองฟอง บางมื้อก็กินสามหน่วย แต่ส่วนหลายเขามักกินเป็นต้มเนาะอันแต่ว่าส่วนหลายมักกินเป็นอันเป็นต้มนะพวกเจ้า ถ้าเป็นอัน เป็นทอดโดนๆกินเทื่อหนึ่งบ่ค่อยกินปานใดเป็นทอด มักอือต้มไข่แจ่วปลาข้อยก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างพวกเจ้า ใส่เกลือกับน้ำปลาแล้วก็แล้ว <laughs> แจ่วปลาข้อยอะบางคนเฮ็ดแจ่วปลาใส่ขิงเนาะก็แซ่บแบบหนึ่งพวกเจ้า แต่ว่าข้อยบ่ได้ไปซื้อขิงมาเฮ็ด <laughs> ใส่เท่าที่มี แจ่วปลากินกับหยังก็แซ่บเนาะพวกเจ้าเนาะ <coughs> หิวข้าวว่างส่วนหลายช่วงเช้าบ่ค่อยหิวข้าวปานใดพวกเจ้าค่อยสิหิวข้าวช่วงสิบเอ็ดสิบสองโมงนะอืมตอนเช้าอั่นดื่มน้ำจุกหนึ่งแล้วก็กินวิตามินนะพวกเจ้าวิตามินเกลือแร่น้ำวิตามินซีนะพอแล้วหรือว่านมแล้วบ่ค่อยกินข้าวเช้าหลายแต่ตอนอยู่ลาวป๊าดข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงจัดเต็ม <laughs> มีเวลานะพวกเจ้าเนาะว่าอยู่ฝรั่งเป็นแม่ลูกอ่อนนะพวกเจ้าเออก็ค่อนข้างว่าเวลาจำกัด <laughs> รวบตึงข้าวเช้าข้าวสวยอันเดียวกันเลยก็มีกระเทียมสองหน่วยสองกีบบ่พวกเจ้าภาษาไทยก็เอิ้นเอ่อทุกมื้อก็กินนั่นก็กินอาหารทุกคาบทุกมื้อก็กินนั่นกระเทียมสองอันนี่พวกเจ้าไล่ลมเนาะเขาเจ้าเอิ้นแก้มพวกเจ้า <laughs> กับแก้มกระเทียมนี่ดีต่อสุขภาพเด้อพวกเจ้าไผกินได้แล้วกินบางคนบ่กินสดก็ตำใส่บักหุ่งก็แซ่บเนาะกับตำบักหุ่งพนักงานมาอ่ากินข้าวแล้วแล้วพวกเจ้าก็สิมาเว้าเรื่องอันกระแสดราม่าอยู่ประเทศลาวช่วงนี้พวกเจ้าเนาะเรื่องการอันอ่าทิ่มขี้เหงื่อสะทรายนะพวกเจ้าอ่าบ่ว่าอยู่ข้อยคิดว่าอั่นแต่ละคนก็มีความคิดความเห็นออกมาเว้านะพวกเจ้าเนาะอยู่ YouTube หลายช่องนะพวกเจ้าข้อยก็ฟังฟังเพิ่นอยู่พวกเจ้าแต่ว่าเอ่อการทิ่มขี้เหงื่อสะทรายก็เป็นสิ่งที่บ่บ่ควรนะพวกเจ้าเนาะบ่ว่าสิอยู่บ้านเฮาหรืออยู่หรือว่าเฮาไปเที่ยวเมืองนอกเมืองหยังซี้นะเออหั้นล่ะก็บ่เป็นบ่เป็นก็บ่เป็นเรื่องดีว่าซั่นนะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าก็ค่อนข้างว่าปานปาปารัสซีนะพวกเจ้าเนาะมีการอันมีคนไปลักถ่ายเวลาทิ่มขี้เหงื่อนะเราฮู้จั่งใดจังว่าอันจังว่าคนจะไปทิ่มข้อยสงสัยอย่างหนึ่งเนาะว่าอั่นอ่าเราอั่นผู้หญิงอันนั้นผู้ที่ว่าถ่ายถ่ายอยู่ข้างหลังว่าเราฮู้จั่งใดว่าอั่นรถทางหน้ากำลังสิทิ่มขี้เหงื่อนะพวกเจ้า <laughs> อันนี้เป็นข้อสงสัยซื่อเนาะพวกเจ้าเนาะเออบัดนี้มาเว้าเรื่องอันการทิ่มขี้เหงื่ออยู่อั่นอยู่บ่ว่าสิเป็นอยู่ลาวอยู่ไทยนะพวกเจ้าเนาะการก็คือว่าก็ถามว่าตอนข้อยไปเที่ยวข้อยก็เห็นขี้เหงื่อสะทรายคือกันพวกเจ้าบ่ว่าสิอยู่ลาวอยู่ไทยเนาะหรือว่าอยู่ฝรั่งคือกันพวกเจ้าอยู่ฝรั่งก็อ่าค่อนข้างว่าเปื้อะเปื้อนคือกันพวกเจ้าอยู่เมืองนอกนะบ่แม่นบ่แม่นว่าอยู่เมืองนอกสิสะอาดสะอ้านหรือว่าระเบียบพวกเจ้าบางคนก็เจ้าก็ทิ่มสะทรายทิ่มไปทั่วทิศทั่วแดนนะพวกเจ้ากินอาหารแล้วก็บางเทื่อก็บ่เมี้ยนโต๊ะเมี้ยนหยังพวกเจ้าเออปะสะไปเลยซี้นะโดยเฉพาะอันวัยรุ่นนะพวกเจ้าเนาะเป็นนักเรียนนะเออพวกอันมหาลัยพวกอันมัธยมซี้นะพวกเจ้าเออเขามากิน อ่าซุ่มแซวกันอยู่สวนสาธารณะแล้วเขาก็แล้วแล้วเขาก็ปัดก้นแล้วเขาก็หนีไปเลยใช่นะพวกเจ้า แต่ถามว่าเป็นอย่างอันอ่าบ่อนสาธารณะอยู่เมืองที่ข้อยอยู่ส่วนหลายมันสะอาดนะพวกเจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่ามีอันพนักงาน <laughs> มีพนักงานมาเก็บขี้เหงื่อพวกเจ้าอนามัยทุกมื้อเลยพวกเจ้าอ่าโดยเฉพาะสวนสาธารณะกับอยู่อั่นตัวเมืองนะพวกเจ้าเออที่ข้อยเคยถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเนาะก็สิมีพนักงานอันเอ่อสองสามคนก็ไปแบ่งกันไปพวกเจ้าแต่ละโซนแต่ละโซนนะเออบ่ว่าสิเป็นอันเศษขี้เหงื่อน้อยๆในแนวนะพวกเจ้าเพิ่นเก็บเบิดเพิ่นมีแนวคีบนะพวกเจ้าทิ่มทิ่มเนาะเออแต่ขนาดมีคนอนามัยก็ยังบางเทื่อก็ยังเห็นขี้เหงื่อสะทรายอยู่คือว่าข้อยพาเจ้าพวกเจ้าไปเบิ่งแหละเนาะนั่นล่ะเออก็ถามว่าแต่ละจุดก็มีอันบ่อนท่องเที่ยวนะพวกเจ้าหรือว่าบ่อนที่ว่าตัวเมืองบ่อนคนพลุกพล่านหลายๆนะเพิ่นก็มีถังขี้เหงื่อให้อัน ให้ตั้งได้พวกเจ้าเออตั้งถังขี้เหงื่อไว้นะแต่ละจุดแต่ละจุดนะเออแต่ว่าอ่าถามว่าคนอยากทิ่มบางคนเขาบ่อยากทิ่มเขาก็ทิ่มสะไปเลยพวกเจ้าเออหั่นล่ะก็คนเก็บก็เก็บไปแต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่มีพนักงานเก็บขี้เหงื่อแต่ว่าประชาชนเสียภาษีเด้พวกเจ้า <laughs> เสียภาษีบ้านนะเออภาษีบ้านนี่อั่นอ่าห้องการบ้านเพิ่นเก็บเก็บไปเนาะแล้วก็มันก็สิเอาไปจ้างพนักงานเฮ็ดอนามัยอนามัยรั้วอนามัยสวนแล้วก็เมี้ยนมัดขี้เหงื่อนะพวกเจ้าแล้วก็อ่าเรือนประชาชนทุกหลังนะมันจะมีอันถังขี้เหงื่อสองถังเนาะถังขี้เหงื่อเปียกหนึ่งถังแล้วก็ถังขี้เหงื่ออันอ่ารีไซเคิลนะถังขี้เหงื่อเปียกก็สิแม่นพวกอันเศษอาหารเน่าหยังล่ะทิ่มถังขี้เหงื่อนี้เนาะแล้วพวกรีไซเคิลถังเหลืองก็สิเป็นพวกที่ว่าเป็นเกียร์บ่เป็นพลาสติกที่ว่าเอาไปอันอ่าเอาไปแลกเอาไปอ่าก็ได้ก็เอาไปรีไซเคิลแล้วก็เอากลับมาใช้คืนนะพวกเจ้าเป็นพวกกระตุกเป็นพวกยางนะเออหั่นล่ะก็มีอันรถมารับอยู่บ้านพวกเจ้าอาทิตย์หนึ่งก็เจ้ามารับอ่าถังขี้เหงื่อเปียกหนึ่งเทื่อแล้วก็ขี้เหงื่อรีไซเคิลหนึ่งเทื่อนะพวกเจ้าเออแล้วก็อ่าโซนหมู่บ้านที่ข้อยอยู่หั้นก็มีพนักงานมาอนามัยอั่นถนนหนทางตลอดเด้พวกเจ้าก็บ่ก็ค่อนข้างว่าสะอาดนะพวกเจ้าแต่ว่าอ่าเด็กน้อยย่างไปย่างมาแถวโรงเรียนนั่นเรือนข้อยติดกับโรงเรียนพวกเจ้าบางเทื่อมันกินขนมอ่าถุงขนมนะมันก็ทิ่มอยู่แถวหน้าบ้านข้อยก็มีบางเทื่อข้อยออกหน้าบ้านไปก็ก็ได้เก็บเข้ามาในเรือนทิ่มอยู่ในเรือน <laughs> แม่ว่าสังคมมันอยู่ไสมันก็เปรอะเปื้อนคือกันพวกเจ้าเออก็อย่าไปโทษอันอย่าไปโทษประเทศนะพวกเจ้าเนาะโทษเป็นคนซะพวกเจ้าเอออย่าสิไปโทษว่าประเทศนี้เป็นจังซี่ประเทศนี้เป็นจังซี่นะพวกเจ้าเออนั่นแหละโทษเป็นคนเอาอันเพราะว่าอยู่ฝรั่งนี่ก็ค่อนข้างว่าสกปรกคักพวกเจ้าสกปรกอันเกือบว่า number one <laughs> คันผู้ใดอั่นอยู่ปารีสคือสิเข้าใจคำที่ข้อยเว้าพวกเจ้าเพราะว่าหยังอ่าอยู่ปารีสนี่คันไผไปไผอั่นเออคันไผกินข้าวขออนุญาตขออภัยนะพวกเจ้าเนาะไผกินข้าวก็ขออนุญาตอภัยกดผ่านก็ได้พวกเจ้าคันผู้ใดไปปารีสนะพวกเจ้าเนาะไปเที่ยวอั่นเดี๋ยวข้อยตั้งกล้องก่อนว่านคันผู้ใดปะมาเที่ยวปารีสนะพวกเจ้าละลงไปขี่รถไฟชั้นใต้ดินนะพวกเจ้าพวกเจ้าจะได้กินหนึ่งกินหยังเหม็นเหี่ยวพวกเจ้าเออประชาชนบางคนก็อ่าซอกหาห้องน้ำบ่เห็นพวกเจ้าเนาะก็เหี่ยวอยู่ข้างกำแพงทางไปอั่นทางไปอั่นสถานีอั่นสถานีอั่นรถอั่นไฟใต้ดินนะพวกเจ้าเออโอ้ยข้อยเวลาข้อยไปปารีสข้อยต้องใส่อั่นแมสอยู่นี่ เหม็นเยี่ยวเหม็นยาสูบ เหม็นคนบ่อาบน้ำพวกเจ้าโอ้ยสารพัดความเหม็นตัวเองก็บ่แม่นคนสะอาดดอกพวกเจ้าแต่ว่า อ่ากะสะอาดหน่อยนึงก็ดีนะพวกเจ้าเออนะอยู่ปารีสนี่โอ้โคตรสกปรกเลยพวกเจ้า <laughs> การผู้ใดใช้ชีวิตอยู่ปารีสนะพวกเจ้าเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ อ่าผ้าปิดปากพวกเจ้าถึงว่าโควิดสิเบิดแต่ว่ากลิ่นเหม็นก็ยังบ่เบิดคือเก่า <laughs> ข้อยก็เมื่อยข้อยก็มืดอิดเมื่อยว่า ว่ากระแสกระแสนี้ก็มาแรงนะพวกเจ้าเนาะค่อยเปิด Facebook อัน อาทิตย์นึงแล้วพวกเจ้าก็ได้ยินข่าวเรื่องนี้นะเออก็เลยมาเว้าให้มาเว้าให้เปรียบเทียบให้ฟัง ว่ามันบ่ได้เป็นย้อนอันประเทศพวกเจ้าบ่ได้เป็นย้อนประเทศเป็นย้อนคนนะพวกเจ้าเนาะเอออย่าไปโทษประเทศเถอะพวกเจ้า เฮ็ดหยังทำหยังก็ขึ้นกับเจ้าของเองพวกเจ้าหั่นล่ะเออก็ได้ระมัดระวังการรักษาความสะอาดช่วยกันนะพวกเจ้าเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางขี้เหงื่อเด้อ ทางขี้เหงื่ออยู่อั่น โซนนั่นสถานที่ท่องเที่ยวพวกเจ้า เดี๋ยว ใส่เกิบก่อน นี่ก็บ่อนข้อยกินข้าวอยู่นี่แหละพวกเจ้าแต่ว่าอั่นพวกนี้ข้อยสิเอากลับบ้านเนาะ เครื่องนี้ข้อยสิเอากลับบ้านน้ำดื่มข้อยก็สิเอากลับบ้าน อันแต่ว่าขี้เหงื่อนี่เนาะ ข้อย มันเป็นเศษอาหารนะพวกเจ้าเออ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นจะบ่มีอันถังขี้เหงื่อแยกเนาะว่าอันถังขี้เหงื่อสำหรับอันถุงยางบ่หรือว่าอันกระตุกบ่สินะพวกเจ้าเออเป็นสาธารณะเนาะเฮาทิ่มอยู่นี่ละมันสิมีพนักงานมาเก็บแล้วก็เจ้าก็สิไปแยกอีกพวกเจ้าเห็นบ่ มันก็สิอยู่ในนี่แหละเออมันจะมีทั้งกระตุกมีทั้งอัน อาหารเศษอาหารบ่สินะพวกเจ้าเออมันก็เพิ่นบ่ ก็มีหลายจุดพวกเจ้าอยู่นี่หนึ่งอันเนาะอยู่พู้นก็มีเห็นบ่ แต่ว่าถามว่าผู้สิทิ่มบ่สินะพวกเจ้าเออก็อีกเรื่องนึงเนาะ ก็ บ่ล้างมือคือเก่าข้อยอยู่นี่ <laughs> พวกเจ้าข้อยสิพาพวกเจ้าเบิ่ง คือทางไปพญานาคบ่พวกเจ้า มีถ้ำอยู่พุ่น บ่ สมัยตะกี้อั่นคนอั่นฝรั่งสมัยตะกี้ก็เจ้าสร้างอันนี้ไว้สำหรับหยังพวกเจ้าเพราะว่าสมัยตะกี้บ่มีตู้เย็นเนาะอันบ่มีไฟฟ้านะพวกเจ้าเออเพิ่นเพิ่นเก็บอันพวกซีนบ่พวกอาหารที่ว่าบ่อยากให้มันเน่าไวนะพวกเจ้าเออโดยเฉพาะซีนสัตว์เนาะเพิ่นก็อาหารการกินมักละไม้หยังต่างๆเพิ่นก็ไว้อยู่นี่พวกเจ้าช่วงฤดูหนาวเนาะนั่นล่ะเออก็เก็บไว้นี่เพราะว่าชั้นใต้ดินมันจะเป็นอันมันจะเย็นนะพวกเจ้าเอออุณหภูมิมันจะเย็นเก็บความเย็นได้นะเออบางคนก็ เก็บไว้พวกเจ้าเครื่องดื่มต่างๆเนาะประมาณว่า ตู้เย็นสมัยตะกี้พวกเจ้าร้อยปีที่แล้วนี่เนาะเออเป็นตู้เย็นว่าซั่นเถาะ ชั้นใต้ดิน บ้านเฮือนคนฝรั่งส่วนใหญ่ก็เจ้าสร้างบ้านก็เจ้าก็มีชั้นใต้ดินเกือบทุกคนนะพวกเจ้าเออไว้บ่อนเก็บเครื่องเนาะ นั่นล่ะเก็บเครื่องเก็บของบางคนก็เอาไว้เป็นกะลา อันเก็บเครื่องฝรั่งก็เจ้าของมันหลายพวกเจ้าก็เจ้าบ่ค่อยถิ่มเครื่อง <laughs> เก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำ อันคันแม่นข้อยนี้เครื่องตัวใดที่ข้อยบ่ค่อยได้ใช้นะพวกเจ้าถ้ามีประโยชน์สำหรับคนอื่นเนาะข้อยก็เอาไปบริจาคถ้ามันว่ามันมันใช้บ่ได้แล้วสินะข้อยก็ถิ้มเลยพวกเจ้าบ่ได้เก็บไว้เดะอืมอันนี้ก็มาแบ่งปันอ่าเกี่ยวกับชีวิตอยู่เมืองนอกให้ฟังพวกเจ้าเนาะเรื่องการถิ้มขี้เหงื่อบัดนี้ก็สิได้ขอตัวกลับบ้านก่อนพวกเจ้า <laughs> มื้อหน้าจั่งมาลมกันใหม่เด้อบ๊ายบายสบายดี